เลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะต้องบอกว่ามีการเลือกตั้งที่จะเป็นการย้ายพรรคกันมากที่สุดครั้งหนึ่งเลย
ครับ ครับผม
นะในการเมืองไทยนะครับ เพราะว่า
ครับ
เรื่องของการเปลี่ยนกติกานะครับในการเลือกตั้งเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยครับที่ทำให้เกิดเรื่องการย้ายพรรคกันอย่างกว้างขวาง
ครับ ครับผม
นะแล้วก็กติกาเลือกตั้งที่เปลี่ยนจากบัตรใบเดียวนะครับในระบบที่เรียกว่าจัดสรรปันส่วนผสมเนี่ย
ครับผม
มาสู่บัตรเลือกตั้งสองใบแบบคู่ขนานเนี่ยมันทำให้พรรคการเมืองขนาดใหญ่เนี่ยได้เปรียบนะและโดยเฉพาะเมื่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้วินิจฉัยออกมาแล้วนะครับว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญด้วยการเลือกตั้งสสเนี่ยไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญ
ครับ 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 อืมครับ
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้พรรคขนาดใหญ่ได้เปรียบนั้นที่จริงไม่ไม่ได้เกินความคาดหมายนะครับกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าด้วยบริบททางการเมืองนะครับอย่างเช่นประการแรกก็คือว่าพลเอกประยุทธ์ก็เดินต่อทางการเมืองแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีความพร้อมต่อการเลือกตั้งละ
อืม ครับ
และเพราะนั้นเนี่ยก็คงจะไม่มีเหตุอะไรที่ต้องไปดึงกฎหมายเลือกตั้งอันนี้นะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่ากฎหมายพรรคการเมืองนะครับที่พิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ก็ได้ผ่านศาลรัฐธรรมนูญไปนะครับซึ่งมันก็เป็นสัญญาณในเชิงบวกว่าจะ
อืม ครับ ครับ
ทำให้กฎหมายเลือกตั้งสสเนี่ยผ่านด้วยนะครับมันก็ออกไปในแนวทางนั้นเพราะนั้นเนี่ยไม่ได้เกินความคาดหมายนะครับซึ่งมันก็เป็นไปได้อยู่ในเชิงบวกสองทางอยู่แล้วว่าหนึ่งก็คือว่าไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญเลย
ครับผม ครับ
นะหรือสองก็คือว่าถ้าขัดก็ขัดเพียงแค่บางส่วนเล็กๆน้อยๆกลับไปโหวตใหม่แก้ใหม่ได้
ครับ
นะแต่คงไม่ออกในเชิงลบคือขัดทั้งฉบับแน่นอนนะนี้ยิ่งพอศาลเนี่ยมีคำวินิจฉัยออกมาในลักษณะว่าไม่ขัดเลยเนี่ยก็เท่ากับว่าการคิดคำนวณสสบัญชีรายชื่อจะต้องหารหนึ่งร้อย
อืม ครับ
แต่พอหารหนึ่งร้อยเนี่ยถ้าเราเทียบเคียงนะครับกับผลการเลือกตั้งเมื่อปีสองห้าหกสองเนี่ย
ครับ
จะ ทำให้พรรคการเมืองที่จะได้สสบัญชีรายชื่อเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยต้องใช้ถึง สามแสนห้าหมื่น คะแนนโดยประมาณและซึ่งนั่นมันก็จะเป็นพื้นที่ของพรรคการเมืองขนาดใหญ่
อืม ครับ
นะแล้วก็จะเป็นพื้นที่ของพรรคการเมืองที่ เรียกว่ามีฐานที่มั่นคงแข็งแกร่งในระดับพื้นที่นะฮะ
ครับ
ในการที่เก็บคะแนนส่วนบัญชีรายชื่อได้ส่วนพรรคขนาดกลางและเล็กก็อาจจะไม่ได้อะไร นะฮะในขณะที่พรรคเล็กและพรรคจิ๋วเนี่ยโอกาสจะไปควบรวมกับพรรคใหญ่นะก็เป็นไปได้สูง
อืมครับ ครับ
นะแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมเช่นอาจจะไปเป็นสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
นะของพรรคการเมืองขนาดใหญ่นะครับซึ่งถ้าไม่ได้เลือกตั้งก็อาจจะไปเป็นกรรมาธิการไปเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีไปเป็นเลขารัฐมนตรีอะไรแทนอะไรแบบนี้
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพรรคขนาดเล็กขนาดจิ๋วโอกาสที่จะหายไปเนี่ยสูงนะครับส่วนพรรคขนาดกลางก็คงไม่ได้อะไรมากมายนักจากการหารหนึ่งร้อยแต่พรรคใหญ่จะได้เยอะนะครับ
อืม
ต้องมีแม่เหล็กนะฮะต้องมีแม่เหล็กทีมนั้นต้องมีแม่เหล็กครับจะเป็นแม่เหล็กในเรื่องเงินอัดฉีดนะฮะอาจจะเป็นแม่เหล็กในเรื่องของผู้จัดการทีมนะครับผู้สนับสนุนทีมนะฮะ
ครับ ครับ
หรือว่าสปอนเซอร์ของทีมอะไรเหล่านี้นะครับและรวมไปถึงบุคคลที่สำคัญในทีมคือกัปตันทีม นะกัปตันทีมนะก็จะเป็นแม่เหล็กสำคัญเลยนะซึ่งถ้าเทียบเคียงกับการเมืองนั้นก็คือแคนดิเดตนายกนะครับ
อืมครับ ครับ
นะก็จะเป็นแม่เหล็กที่สำคัญในการที่จะดึงดูดเอาผู้คนนะครับสสทั้งหลายเนี่ยนะมาสังกัดในพรรคนะครับและรวมไปถึงการดึงคะแนนเสียงคะแนนนิยมของ พี่น้องประชาชนด้วย
ครับ
นะครั้งนี้เนี่ยครั้งนี้แน่นอนครับเชื่อว่าจะมีพรรคการเมืองที่ตั้งใหม่เกิดขึ้นมากมายรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าเป็นทีมฟุตบอลนี่ก็ต้องบอกว่าเต็งหนึ่งบอลโลกนะ
โอ้โฮ เต็งหนึ่งบอลโลกเลยครับ <chuckles>
เต็งหนึ่งบอลโลกอาจจะไม่ได้เป็นทีมที่เล่นเก่งที่สุดนะ
ครับ <chuckles>
แต่เป็นทีมที่เป็นทีมที่มีแม่เหล็กแล้วก็มีตัวช่วยเยอะที่สุด
ครับ <chuckles>
การดึงบรรดานักเตะนะครับดาวซันโวก็ดีหรือว่าเรียกว่า
ครับ
ดาราในวงการฟุตบอลต่างๆก็ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์ของทีมนะฮะ
ครับ อืม <chuckles> ครับ
มันขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์ของทีมนะครับถ้าสปอนเซอร์ทีมดี
ครับ ครับ
นะมีน้ำเลี้ยงดีนะครับมีเงินอัดฉีดดีนักฟุตบอลเขาก็ย้ายมาเองฮะ
ครับ อ๋อ <chuckles>
นะหรือว่าโดยเฉพาะถ้ากัปตันทีมนะครับ มีแนวโน้มที่จะเป็นแม่เหล็กเนี่ยนะครับในการที่จะนำทีมเนี่ยไปสู่แชมป์ได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวบรรดาดาวซันโวเขาวิ่งตามกันมาเอง
ครับ อืม
นะก็เหมือนกับการเมืองแหละครับนะเหมือนกับการเมืองที่ถ้ามีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกเนี่ยและแล้วก็แคนดิเดตนายกก็เป็นแม่เหล็กเนี่ย
ครับ
นะครับโอกาสที่จะดึงผู้คนมาได้เนี่ยมันก็จะมีสูงนะซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยกติการัฐธรรมนูญแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพรรคการเมืองที่ได้อันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม ครับ ครับ
นะเงื่อนไขมีอย่างเดียวแค่นั้นครับคือขอให้ได้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้า ที่นั่ง
ครับ
นะจาก ห้าร้อย ที่นั่งนะครับในการที่จะ
อืม
สามารถเสนอแคนดิเดตนายกได้นั่นคือโจทย์ใหญ่ของการสนับสนุนจากสวสองร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับถ้า เทียบเปรียบเทียบกับฟุตบอลก็ต้องบอกว่ากองเชียร์ต้องดีอะฮะผู้เล่นคนที่สิบสองเนี่ย
ครับ
ผู้เล่นคนที่สิบสองต้องดีฮะ
<chuckles> ครับ
ผู้เล่นคนที่สิบสองนั้นก็คือสวสองร้อยห้าสิบ
โอ้โฮ <chuckles>
จะชนะไม่ชนะเนี่ยมันอยู่ที่ผู้เล่นคนที่สิบสองฮะ
ครับ <chuckles> ยิยิ่งกว่าตัวสำรองอีกใช่ไหมครับ
แล้วก็คือกองเชียร์นะตรงนี้นี่เอง
ผู้เล่นตัวที่คนสำรอง
ยิ่งกว่าตัวสำรองอีกฮะเพราะชนะไม่ชนะมันอยู่ที่ผู้เล่นคนที่สิบสองเนี่ยแหละแต่ว่าสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยตราบใดที่บทเฉพาะกาลนะครับมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยยังคงอยู่
อืม ครับ
นะให้สวมาร่วมโหวตเลือกนายกในช่วงห้าปีแรกเนี่ย
ครับผม
ต้องบอกว่านี่คือกำแพงใหญ่ที่จะต้องฝ่าด่านหรือต้องทลายกำแพงนี้ได้
ครับ อื
นะวันนี้อาจจะมีแนวคิดเรื่องยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์นะครับ
ม ครับ
อาจจะมีแนวคิดที่บอกว่าสสรวมกันได้ไหมให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเลยนะจากเจ็ดร้อยห้าสิบไม่ต้องไปพึ่งสวเลย
ครับ
อันนั้นคือสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่อยู่ในอุดมคติ
ครับ
นะแต่ในสภาพความเป็นจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากการแรกเลยคือสสสนั้นเนี่ยมีความหลากหลายนะครับ
ครับผม
ใน หลากหลายประเด็นมาก ทั้งหลากหลายในเชิงที่มา
ครับ
หลากหลายในเชิงของอุดมการณ์ความคิด
ครับ
นะหลากหลายทั้งในเชิงของผลประโยชน์ทางการเมือง
อืมครับ
นะ ประการที่สองก็คือว่าสวสองร้อยห้าสิบเขามีเอกภาพ
ครับ
นะตรงข้ามสสไงนะเวลาโหวตอะไรต่างๆเนี่ย
<chuckles> ครับ
ก็แทบไม่แตกแถวเลยนะไม่แตก ในบางมตินี่เรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยสองร้อยห้าสิบเสียง นะในบางมติอาจจะมีคนแตกแถวบ้างนิดๆหน่อยๆก็ก็ไม่ได้มีเนี้ยสำคัญนะครับแตกแถวสามคนห้าคนอะไรแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเอกภาพตรงนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้สวสามารถที่จะไปผนึกกำลังกับ
อืม ครับ ครับ
พรรคการเมืองบางพรรคนะฮะที่สามารถจะจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีแม่เหล็กอย่างที่บอก
อื
ดึงพรรคร่วมมาเองครับเพราะนั้นเนี่ยการที่จะกังวลว่าจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอะไรมันมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะมันจะมีการดึงบรรดาพรรคขนาดกลางเลยมารวมกันนะซึ่งปรากฏการณ์นี้เราก็เห็นมาแล้วหลังการเลือกตั้งปีหกสองว่ามันเป็นอย่างนั้นนะพรรคพลังประชารัฐก็ได้อันดับสองแต่จะตั้งรัฐบาลได้
ม ครับ อืม ครับ ครับ
นะแล้ววันหนึ่งพลังประชารัฐก็เกิดการแตกตัวของเศรษฐกิจไทย
ครับ
นะของคุณธรรมนัสออกไปกลายเป็นพรรคที่ต่ำหนึ่งร้อยนะแต่ก็ยังสามารถเป็นรัฐบาลมาได้จนจะครบสี่ปี
ครับ <chuckles>
นะครับนี่ก็คือสิ่งที่สะท้อนว่าไอ้กลไกในรัฐธรรมนูญเนี่ยคือการกำกับการเมืองนะครับให้มันออกมาในลักษณะแบบนี้
อืม ครับ
นะแต่ในแง่ความชอบธรรมทางการเมืองต้องบอกว่าเป็นปัญหานะฮะเป็นปัญหาเพราะว่ามันไม่ได้สะท้อนเจตจำนงประชาชนแต่ลืมว่าผู้คนในสภาเนี่ยเวลาเขาโหวตเนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงนะครับเรื่องของความชอบธรรมเขาคิดถึงเรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองเป็นหลักต้องพรรคซึ่งเขาถูกอกถูกใจกับกัปตันทีมนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเผอิญเปิด
<laughs>
ตัวออกมานะครับกัปตันทีมหรือแคนดิเดตนายกเป็น วี วี ไอ พี จริงอย่างที่รวมไทยสร้างชาติเขาบอกเอาไว้นะครับเป็นชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นกัปตันทีมที่ถูกใจแฟนบอล
ครับ อืม
หรือนักเตะคนที่สิบสองเป็นพิเศษ
<chuckles>